วันนี้ได้มีโอกาสนำเสื้อผ้าสิ่งของที่ สาธุชนได้บริจาค ไม่ว่าจะเป็น เรื่องสังฆทานหรือว่าภัตตาหารต่างๆที่โยมถวายมา อย่างเช่นพวกกล้วยพวกของหวานพวกขนมต่างๆที่โยมใส่บาตรตอนเช้าเหลือแล้วเราก็ได้เดินทาง ไปยังถิ่นที่ทุรกันดารไปแจกให้กับเด็กน้อยที่ เขายังขาดแคลนเขามีความต้องการ โดยเราได้เดินทางไปแล้วก็ถึงสถานที่แล้วก็ได้ดำเนินการ แจกอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นสบู่นะสบู่หนึ่งก้อน นี่คือโรงเรียนของที่แห่งนี้นะครับอันนี้คือโรงเรียน ก็จะเป็นแบบง่ายๆชื่อเพราะนะแต่โรงเรียนไม่ค่อย โรงเรียน ยังต้องแบบใช้ไม้ธรรมดาทำอยู่ชื่อว่าโรงเรียนแสนมโนรม นี่เด็กเขาก็มาเข้าแถวรอรับ อันนี้แจกกล่อง ออมสินเนี่ยคือธนาคารออมสินได้บริจาคมา ก็ไม่รู้จะไปไหนก็มาแจกให้เด็กๆดีกว่าอันนี้ก็แจกกล้วยได้อีกก็คนละหวีสองหวีคนละลูกสองลูก อันนี้ไอ้หนูนี่แกจะดันเข้าไปเอาเลยของขวัญไอ้ของกล่องไอ้ ใส่ออมสินน่ะ ก็แจกไป สังฆทานเนี่ยอาตมา แจกหมดนะโยมไม่เคยเก็บไว้หรอกถ้ามีโอกาสก็จะเอาไปแจกดังนั้นที่ ใครบริจาคมานี่ก็คืออันไหนที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็จะไม่เอาเก็บไว้ให้มัน หมดอายุนะจะเอาไปแจกอย่างเดียว มีความสุขทางด้านการแจก นี่หนูก็นี่มารับไป นี่สังฆทานมาหมดแล้วมันไม่มีอะไรแล้วก็เลยครอบหัวเลย นี่ก็คือให้เขาถังไปเลยเนี่ยถือว่ามีค่าเลยนะ ถังนี่เขาสามารถเอาไปใส่น้ำใส่อะไรได้ถ้าเขาซื้อเองนี่ก็ 40-50 บาทเนี่ย รุ่นพี่ก็ให้กลับออกไปก็ไปเข้าเรียนได้แล้ว นี่เห็นภาพนี้แล้วโอ้มันมีความสุขนะ ยืนตาละห้อยรอรับนี่อันนี้ดีใจเลยนี่ได้ของ นี่เข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยดี อันนี้เป็น ไปกันวันนั้นก็ประมาณ3-4 รูปนะ ก็มีโยมไปด้วยก็จะร่วมด้วยช่วยกันเด็กที่นี่จะระเบียบเรียบร้อยดีจะไม่แย่งกันแต่ที่อื่นจะแย่งกันเอาไม่อยู่ นี่อันนี้คือสภาพของโรงเรียนเนี่ยอันนี้คือหน้าต่างโรงเรียน เนี่ยโรงเรียนก็มีอยู่แค่นี้โยม นี่แจกไป นู่นมองเห็นจานด้วยนะจานพลาสติก ยังไม่ได้แจก เอาไปนี่ไม่เหลือเสื้อผ้าเก่าใหม่นี่ก็เอาไปหมดเลย ขนมเราอยู่บนหลังคาก็เราซื้อเพิ่ม ให้อีก อันนี้อยากจะได้อ้าวหนูนี่แก โอ้กินเลยนะได้เสื้อ <laughs> เพื่อนนี่ได้ส้มมาเนี่ยแกเอามือล้วงเลยแล้วก็กึบกินเลยไหม เป็นของมีค่าเลยเนี่ยบางทีเนี่ยได้เสื้อการ์ตูน มันเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะในการได้ไปแจกได้ให้ทานกับผู้ที่ได้โอกาสอย่างเงี้ยผู้ที่ยากจนจริงๆเนี่ยเราให้แล้วเนี่ยมันเกิดความปิติเกิดความสุขใจเป็นอย่างมาก เนี่ยยืนรอกันตาเราให้เลยเนี่ยกล้วยก็จะให้เป็นหวีไม่ได้นะต้องให้คนละ2 ลูกนะ แบ่งกันไปให้มันได้ครบทุกคนเผื่อ ให้มันเฉลี่ยให้ได้ครบทุกคน เสื้อผ้า นี่อันนี้ก็เป็นรุ่นโตหน่อยรุ่นโตแล้วก็แจกไปคนละ ตรงนี้นานๆได้มาครั้งหนึ่งก็แจกหลายตัวหน่อยคนประมาณ 7-8 ตัวด้วยกันอุ้ม ดูเสื้อผ้าเขาก็ได้โยม ดูเสื้อผ้าของ เด็กนี่เห็นไหมเด็กเสื้อผ้าเขาจะ เหมือนกับไม่ได้ซักอย่างเงี้ยหรือใช้การใช้งานหนักอย่างเงี้ยอาจจะมีชุดเดียว อย่างนี้ คือเขายากจนจริงๆเขาไม่มีจริงๆนะเราอยากจะได้จริงๆเลย ไปเห็นรถไปเนี่ยโอ้ยวิ่งกระโดดโลดเต้นในกล้วยก็ได้คนละ2หวีสองลูกนะกล้วย แล้วก็มี อันนี้มีธูปเทียนให้แล้วมั้งนะเพราะว่ากระป๋องออมสินนี่หมดแล้วของธนาคารออมสินเขาบริจาคมาตอนนั้นก็ขออนุโมทนา